เอาปีโป้เล่นน้ำบ้างนะครับ ปีโป้เป็นไง ตาดีขึ้น นี่วิ่งไล่จับมาแล้ว <coughs> เออ ปีโป้เล่นน้ำไปปีโป้ กลัวคน เล่นน้ำไปสิลูก เออ ก็เล่นน้ำไป เล่นน้ำสะอาดสะอาดอะ โลไม่ต้องขึ้นไปนะโล โลไม่ต้อง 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 ให้โปเล่นน้ำไปโล เดี๋ยวไปจับปีโป้กดน้ำอีก เขากลัวนะครับ กลัว เราไม่ได้เลี้ยงเขามาแต่เล็ก ตั้งแต่เล็กๆ หรือไม่ก็ถ้าจะเลี้ยงจริงๆ ต้องเลี้ยงเดี่ยว เลี้ยงเดี่ยวแบบคลุกคลีเหมือนพะโล้อะฮะ เขาแบบไม่มีเพื่อน เขาก็จะเอาคน แต่ถ้าเขามีเพื่อนเขาจะไม่เอาคน โปว่ายน้ำไปลูก ขึ้น ขึ้น อ้าว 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 ขึ้น เอา เอ้ย ลงแล้ว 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 ดูกระพือปีก ดูท่ากระพือปีก โอ้โห ท่ากระพือปีกนี่เจ็บปวดจริงๆ ดูกระพือปีกนะ กระพือปีก กระพือปีกนะ นี่ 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 ของจริงต้องอย่างนี้ นี่ มันต้องอย่างนี้ นี่ นี่ ไปเลย